ต่อไปเนี้ยเวลาจะไลฟ์สดไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไป แค่ใช้เครื่องไลฟ์สดตัวเนี้ยเลยที่มีฟังก์ชันมาแบบครบจบ และเขามีกล้องมาในตัวไลฟ์พร้อมกันได้ สี่ แพลตฟอร์ม มีระบบการเซตไลฟ์แบบครบจบ วันนี้มาลองใช้งานเครื่องไลฟ์สดที่ Reezlive บอกเลยว่าพอได้ลองใช้เครื่องตัวเนี้ยชีวิตง่ายขึ้นเยอะ จะไลฟ์ครั้งหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แค่เสียบปลั๊กแล้วเซตไลฟ์ผ่านเครื่องนี้ได้เลย จะไลฟ์ที่บ้านหรือสตูดิโอฉากเขียวคือทำได้หมด สามารถคีย์ green screen หรือ blue screen ออก แล้วเอา background มาใส่ได้ตามต้องการเลยนะ ใส่เอฟเฟกต์ใส่ text ใส่ sound คือสามารถทำได้ในเครื่องเนี้ยตัวเดียวจบ แล้วลองดูนะ เทียบกับการไลฟ์แบบปกติอ่ะคือชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งต่อหลายอุปกรณ์อีกต่อไป จะไลฟ์คนเดียวหรือมีทีมงาน สามารถต่อมอนิเตอร์ได้ ใครที่อยากมาทดลองเครื่องไลฟ์ตัวเนี้ยสามารถมาเจอกันได้ที่บูธ Speed ในงาน Commart วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึง สาม ทุ่ม ในงานเนี้ยคุณจะได้พบกับนวัตกรรมใหม่ๆของเครื่องไลฟ์สดที่ Reezlive และความรู้เกี่ยวกับไลฟ์สด และสำหรับใครที่ซื้อเครื่องในงานเนี้ยสามารถร่วมกิจกรรมพิเศษ และมีของรางวัลเด็ดๆ